ไอ้ป่านงานเนี้ย กูว่ามึงโดนจีบแล้วว่ะ
เอ้ย มันจะไปจีบได้ไงวะ เขาอาจจะแค่ส่งขนมมาขอบคุณก็ได้
เฮ้ยแต่นี่ไม่ใช่ขนมธรรมดานะเว้ย
ขนมอะไรวะ
ขนมจีบ
จีบเจิบอะไรวะมึงเห็นไหมเนี่ย ของคาร์ฟเนี่ย
โอ้คาบแล้วไงวะคาบแล้วจีบมึงไม่ได้เหรอ
เออฮะพวกมึงลองโดนจีบเองว่ะ
เฮ้ยเขินไหมเนี่ย
เขินแล้ว
เนี่ย
เอาจริงมึงก็ชอบอะดิครับครับเนี่ยนี่ครับ
เบื่อว่ะอยากขี้เหร่
ไปกันตีเลยสัตว์ ไปเหี้ยกลับไปทำงาน
รีบด้วย
แต่ว่ามึงอะเห็นหน้าเขายังโธ่ อยากคุยแต่ไม่กล้าทักอยากรักแต่ไม่กล้าขอ
โอ้ยจีบสาวนะเว้ยมันก็ต้องมีคารมหน่อยปะวะ
เฮ้ยใช่เปล่า
ว่าไม่กล้า
เฮ้ยพวกมึง กูว่ากูมีไอเดียแต่งเพลงว่ะเน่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  กะหรี่ไก่กะหรี่หมูกะหรี่กุ้งกะหรี่รวมมิตรกะหรี่ไส้กรอก มึงว่ามาแต่งเพลงอะไรได้บ้างวะ
ว่าคำแม่งไม่ดู dirty joke เลยวะเออใช่ป่ะ ว่า
เฮ้ย หรือว่ามันได้วะ หัวใจโดนแกง
ไอ้นี่อะไรเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย กินอะไร จัดการมึงดิ
เหี้ยไวมึงจะแซวอะไรของมึงเนี่ยฮะ มึงโดนจีบเองไหม ไอ้เหี้ย เอ้ยเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเว้ยเออไปเจอกัน
กินของคาวแล้วอย่าลืมกินของหวานนะครับ
เขาว่าคืนพรุ่งนี้พระจันทร์สวยดี ถ้าไม่เป็นการรังเกียจเนี่ยมาดูด้วยกันไหมครับ ผมจะรอที่ดาดฟ้าตอนสามทุ่มนะครับเจี๊ยใจมันได้ว่ะ เฮ้ย ทำอะไรวะ
กูกำลังนั่งดูในไลน์คอนโดกรุ๊ปอะว่าแม่งน่าจะเป็นใครได้บ้าง
ไหนบอกว่าไม่สนใจเขาไง
เอ้ามีคนมาทำอย่างงี้ให้มึงไม่อยากรู้ว่ามันคือใครอะ
เข้าใจได้
เฮ้ย หรือว่าเขาจะเป็นผู้หญิงวะ แล้วแกล้งทำเป็นเขียนครับอ่ะเพื่อลองใจมันอ่ะ
ชื่อมันต้องซับซ้อนขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอ้าคือมึงอยากเจอ
ถ้ากูไปอ่ะ มึงคิดว่า เขาจะคิดว่ากูชอบเขาปะ
ก็เออดิวะ แต่ถ้ามึงไม่ชอบเขาอ่ะมึงก็ต้องไปนะเว้ย
เอ้าอะไรของมึงวะเนี่ย
เอ้าก็ถ้ามึงไม่ชอบเขาอ่ะมึงต้องขึ้นไปปฏิเสธเขาตรงๆไม่ต้องยืดเยื้อ ยกเว้นนะว่ามึงจะติดใจขนมทองหยอดที่เขาหยอดมึงมาเพื่อน
ทองหยอดทองหยอดทองหยอดอุ้ย หวงหวง
พ่อมึง
อ้าว หวงสงสัยหวงอะไร
ไม่เล่นเขาไม่เล่น
แดกไป
เอาไง
ไม่กินแน่นะ
แน่นอนกินแล้วนะ เฮ้ยทำไมมันหวานเป็นพิเศษวะ ไม่รู้ว่าหวานเพราะน้ำตาลหรือว่าความรัก
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่น